ต้นไม้รูปหัวใจครับนี่ โอ้โหอย่างเท่ เนี่ยครับอู้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ดั้งเดิมนะครับนี่ มีต้นกลางอยู่นะครับนี่ นี่ครับต้นเดิมเขาน่าจะเป็นต้นนี้ครับนี่คุณผู้ชมนี่ เนี่ยนะครับ คือผมสามารถเข้าไปนั่งได้นะครับนี่กระรอกกระแตด้วยครับนี่เห็นไหมครับ มีเห็ดครับคุณผู้ชมมีเห็ดเกิดที่ต้นประดู่โอ้โหนี่ สวัสดีครับส่องต้นไม้คลิปนี้ผมยังอยู่ที่ เขื่อนเมฆานะครับอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ผมพาคุณผู้ชมมาอยู่ ส่วนที่2ของเขื่อนนะครับ ก็คือ ส่วนบริเวณด้านข้างนะครับ ซึ่งก็มีต้นไม้นะครับ หลายชนิดอยู่นะครับ และที่คุณผู้ชมกำลังเห็นตอนนี้ก็คือ ต้นประดู่นะครับคุณผู้ชมนี่ต้นใหญ่นะครับนี่มีอยู่2ต้นนะครับ บริเวณนี้เนี่ย สีของเขาก็จะออกสีดำๆหน่อยนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูด้านบนบ้างนะครับ นี่ครับขึ้นไปครับปื้ดนี่นะครับ ส่วนที่เป็นกิ่งที่มันโผล่มาแล้วมันหักนี่ก็คือตรงนี้มันตายนะครับ เห็นไหมครับพยายามที่จะรักษาตัวเองโดยการ เอาเนื้อมาปิดนะครับนี่ บริเวณส่วนนี้นะครับ แล้วก็นะครับถ้าคุณผู้ชมสังเกตดูนะครับ บริเวณด้านบนตรงนู้นนะครับ ก็จะมีผลของเขานะครับ เอาไว้ขยายเผ่าพันธุ์นะครับ ลูกเยอะเลยนะครับคุณผู้ชมนี่ ต้นประดู่ต้นนี้นะครับสองต้นเนี่ยนะครับ มันอยู่คู่ๆกันอยู่นะครับ นี่ครับสวยงามครับคุณผู้ชม เดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู ต้นอื่นๆอีกนะครับ บริเวณด้านหน้าเขื่อนนะครับ ซึ่ง อยู่ติดน้ำเลยนะครับ โอ้โหคุณผู้ชมครับมาดูต้นนี้ครับ อู้ต้นนี้น่าจะเป็นต้นไม้ใหญ่ดั้งเดิมนะครับ นี่มีต้นกลางอยู่นะครับ นี่ครับต้นเดิมเขาน่าจะเป็นต้นนี้ครับนี่คุณผู้ชมนี่ เนี่ยนะครับ คือผมสามารถเข้าไปนั่งได้นะครับนี่ โดนไฟไหม้ครับตรงนี้แล้วก็มีการแตกกิ่งก้านออกไปนะครับนี่1นะครับ2 3 4นะครับ เป็น4ส่วนครับคุณผู้ชมโอ้โหต้นนี้ น่าจะสักถ้านับต้นเดิมนะครับ น่าจะเป็น100 ปีได้เลยนะครับนี่ โอ้โห ใหญ่นะครับ อันนี้ขนาดกิ่งใหม่ก็ยังใหญ่ขนาดนี้ คุณผู้ชมลองดูนะครับนี่ ถ้านับเส้นรอบวงนี่นะครับ น่าจะได้ไม่ต่ำกว่า600 เซนเลยนะครับนี่โอ้โหสุดยอด ใหญ่ครับใหญ่ครับต้นนี้ นี่โอ้โห สุดยอดเลยนะครับนี่ แหมไม่น่าเชื่อว่าบ้านตัวเองจะมีอะไรที่มันดีขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้นะครับนี่ อู้ ครับ นี่ครับดูเขาแตกออกไปครับนี่ต้นนี้ โอ้โห งามมากมากครับ นี่ครับ สุดยอดสุดยอดอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นอื่นบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นโซนสะเดานะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่ เขาได้ปลูกไว้นะครับ ที่บริเวณริมเขื่อนเลยนะครับคุณผู้ชมนะครับ ที่บริเวณ น้ำข้างหน้านี่ก็คือเขื่อนเมฆานะครับ นี่เห็นไหมครับบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับ คุณผู้ชมลองจินตนาการตามดูนะครับ ถ้าคุณผู้ชมไม่ได้เป็นคนแถวนี้เนาะ ช่วงเวลาสงกรานต์นะครับ หรือว่าเวลาวันพักผ่อนนะครับ วันหยุดต่างๆนะครับ โดยเฉพาะฤดูแล้งนะครับ ชาวบ้านก็จะนำเสื่อมาปูนะครับ มากินอาหารกันตรงนี้นะครับ มาปิกนิกนั่นแหละนะครับ บางคนก็นำส้มตำไก่ย่างมากินตรงนี้นะครับ บริเวณนี้ก็เป็นที่ที่ให้บริการประชาชนนะครับ ส่วนน้ำนะครับที่คุณผู้ชมเห็นบริเวณด้านล่างนู้นนะครับ ก็จะเป็นพื้นที่ที่ ชาวอำเภอบ้านกรวดทั้งอำเภอนะครับ ใช้ สำหรับการ อุปโภคบริโภคต่างๆนะครับในอำเภอบ้านกรวดทั้งหมดเลยนะครับ ในเขตตัวอำเภอนะครับ และ เขตรอบๆนะครับ นี่ ครับเขื่อนเมฆานะครับเขื่อนเมฆาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ เดี๋ยวเราดูต้นไม้อื่นต่อนะครับ นี่ก็จะเป็นต้นสะเดานะครับคุณผู้ชมนะครับ ต้นสะเดานี่ เวลาที่มันออกดอกนะครับ <laughs> บริเวณนี้นี่ไม่ต้องห่วงเลยครับ ชาวบ้านนี่สามารถมาเก็บไปกินได้สบายๆเลยนะครับ ก็จะเป็นสะเดาขมนะครับสะเดาขมเนี่ยที่ต้นบริเวณนี้นะครับ นะครับ ประมาณนี้นะครับ ส่วนที่อยู่ด้านหน้านะครับ ก็จะเป็นโซนของ ประดู่นะครับเดี๋ยวผมจะพาคุณผู้ชมไปดู นี่ครับ ต้นประดู่นี่ค่อนข้างเยอะเลยนะครับนี่ เป็น10กว่าต้นเลยนะครับ บางที่ก็จะมีต้นสะเดาแทรกด้วยนะครับนี่ ตอนผมเป็นเด็กนี่นะครับ ผมเคยไปถากเอาเปลือกกันแบบนี้เลยนะ ไม่รู้ผู้ใหญ่พูดเล่นพูดจริงนะครับ แต่ผมก็ไปถากมา ท่านบอกว่าเอาไปย้อมแหได้นะครับ ผมก็ไป เอาไปถากมาแล้วก็ย้อมนะครับ มันก็ได้อยู่นะครับนะ แต่ว่าเอาไปผสมกับไม้อื่นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นไม้กระโดนอะไรพวกนี้นะครับ ผสมหลายชนิดนะครับ ต้มใส่กันแล้วก็เอาไปย้อมแหนะครับ อันนี้ไม่รู้ว่าเขาถากไปย้อมแหเหมือนผมถากตอนเด็กหรือเปล่านะครับ นี่ครับ ต้นประดู่นะครับ นี่อ่ะไปดูต้นอื่นๆบ้างนะครับนี่ อู้ต้นนี้งามสวยครับคุณผู้ชมนี่ นี่ ผู้ชมดูงามก็สิครับนี่ ตรงมานี่ต้นเล็กๆนะครับ เห็นไหมครับต้นนี้เล็กๆ แต่พอมาแตกตรงงามปุ๊บเอารู้สึกต้นใหญ่กว่าอีก <laughs> เป็นยังไงนี่ เท่มากนะครับนี่ แล้วดูกิ่งก้านครับแม่ดูไปแล้วเหมือนรูปหัวใจเลยครับนี่อุ้ย เท่มากครับคุณผู้ชมครับ ต้นไม้รูปหัวใจครับนี่ โอ้โหอย่างเท่ เนี่ยครับเอ้ย สุดยอดสุดยอดสุดยอดนะครับ เอาแล้วครับ เห็นจุดเช็คอินใหม่แล้วครับนี่ ต้นไม้รูปหัวใจที่เขื่อนเมฆาครับนี่ โอ้โห ผมอาจจะเป็นคนแรกที่ค้นพบก็ได้นะครับนี่ อ่ะนะครับ มาดูต้นต่อไปบ้างครับ เดี๋ยวไปดูต้นริมน้ำเลยนะครับ นี่จะได้ดูบรรยากาศแบบน้ำๆด้วยนะครับ นี่นะครับวันนั้นไปกับท่านรองดงสุริยานะครับท่านบอกว่านี่คือต้นโมกมันนะครับ แต่ผมเห็นที่ รอบที่ผ่านมานะครับรู้สึกต้นมันจะไม่ใหญ่ขนาดนี้นะครับแต่ต้นนี้ใหญ่นะครับนี่ นะครับเขาอยู่ในที่ที่เหมาะสมเขาก็เติบโต นะครับได้อย่างเต็มที่ของเขานะครับต้นโมกมันนะครับ โอ้โหดูสิครับใหญ่มาก นี่ครับนี่มีดอกด้วยครับนี่คุณผู้ชมนี่สวยสวยครับนี่ นะครับดอกสวยเลยนะครับ เอาละเอาละได้ดูของดีตั้งแต่เช้าเลยวันนี้นะครับ <laughs> สุดยอดสุดยอดนะครับ แล้วก็นอกจากนี้นะครับข้างๆกันก็จะมีต้นประดู่นะครับบรรยากาศดูๆไปแล้วก็เหมือนทะเลเหมือนกันนะ <laughs> ครับต้นประดู่นะครับก็จะมีลูกนะครับมีลูกนี่ ครับอีกหน่อยก็สามารถเอาไป เพาะขยายพันธุ์ได้นะครับลูกของเขาไม่ได้มีลูกเดียวนะครับเยอะเลยนะครับ มองไปทางไหนก็จะเห็นครับ แล้วก็จะมีต้นมะพร้าวนะครับคุณผู้ชม มะพร้าวนี้น่าจะเป็น อายุหลายปีแล้วนะครับให้ผลผลิตแล้วนะครับดูลูกของเขาหน่อยนะครับนี่ แต่ปัญหาคือ <laughs> ถ้าเราไม่มีความเชี่ยวชาญเรื่องการปีนต้นมะพร้าวนี่เราก็จะไม่ได้กินมัน มันอยู่สูงนะครับนี่ ไม่รู้ว่าไม้จะไปสอยถึงไหมนะครับ แต่ลูกนี่เยอะพอสมควรนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูความงามของเขื่อนอีกรอบหนึ่งนะครับตรงนี้มันเป็นที่โล่งๆนะครับ นี่ครับคุณผู้ชมครับ เขื่อนเมฆาครับนี่ อำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ ตอนเย็นๆก็จะมีคนมาปิกนิกนะครับ แล้วก็ จะมีร้านอาหารด้วยนะครับคุณผู้ชมฝั่งขวามือนะครับ นี่เราก็สามารถมาทานอาหารได้นะครับมีร้านอาหารบริการเราด้วยนะครับ เขื่อนเมฆานะครับ ตอนนี้นะครับเราออกจากเขื่อนมานะครับ ขึ้นมาด้านบนอีกนิดนึงนะครับเราก็จะมาเจอป่าปลูกนะครับนี่ ก็จะมีส่วนใหญ่ก็จะเป็นต้นประดู่เหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมนะครับก็จะมีต้นโมกมันสลับบ้างนะครับ อันนี้จะเป็นทางเดินไปนะครับของเจ้าหน้าที่ที่ดูแลนะครับ นี่ครับ โอ้มีคนมาถากเปลือกอีกแล้วครับนี่ เอาไปย้อมแหหรือเปล่า <laughs> นี่ครับ นะครับ แต่ผมเนี่ยเอาไปย้อมแหจริงๆนะครับตอนเด็กๆนี่ประมาณสักอายุ17-18นี่เอาไปย้อมแห ผู้ใหญ่ใช้ให้ไปถากมานะครับเราก็ไปถากนะครับ นี่ครับ ลำต้นเขาก็สวยนะครับสวยมากๆนะครับต้นโมกอยู่ตรงกลางนะครับ นี่ โอเคนะครับเดี๋ยวไปดูต่อนะครับ โอ้ต้นนี้ตรงนะครับคุณผู้ชมครับนี่ นี่นะครับ ต้นประดู่ต้นนี้ตรงสวยมากนะครับนี่ ดูดีครับดูดีดูดี ครับ ท้องฟ้าค่อนข้างที่จะมืดครึ้มนะครับ วันนี้นะครับ เมื่อวานนี้ฝนตกนะครับ เนื่องจากว่าเป็นช่วงฤดูฝนนะครับ ก็เลยเป็นธรรมชาติของเขาเนาะนะครับ นี่เวลาที่ฝนตกลงมาคุณผู้ชมเห็นครับ มันจะมีเป็นล็อกเป็นล็อกเป็นคลื่นเป็นคลื่นอยู่นะครับ นี่คือ น้ำก็พัดมานะครับ แล้วก็จะมีพวกใบไม้ใบหญ้าต่างๆครับก็จะเป็นช่วงๆนะครับ เพื่อลดระดับความแรงของน้ำนะครับ นี่ครับ ก็จะมี ต้นประดู่นะครับ เป็นส่วนใหญ่อุ้ยคุณผู้ชมครับ มีกระรอกกระแตด้วยครับนั่นเห็นไหมครับ นู่นมีสองตัวครับคุณผู้ชมมีสองตัว ต้นนึงตัวนี้ไหมครับจุ๊บกระจวนอยู่นู้นนู่น เฮ้ย ยังเท่ครับยังเท่เลยมีสองตัว แสดงว่าแถวนี้ยังสมบูรณ์อยู่นะครับ สมบูรณ์อยู่ครับยังเท่ยังเท่ นะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูรอบๆอีกครั้งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวจะ ให้ดูเลนส์วายนะครับ ตอนนี้นะครับ ปึ๊บนะครับ นี่คือบริเวณป่านะครับ เขื่อนเมฆาอำเภอบ้านกรวดจังหวัดบุรีรัมย์นะครับ มีป่า ที่เกิดจากฝีมือการปลูกของ มนุษย์นะครับ อยู่บริเวณนี้นะครับ โซนนี้ก็จะมีต้นสักนะครับ อยู่ด้วย โอเคครับ ช่วงท้ายรายการนะครับ ผมจะปิดไว้ครับตรงนี้นะครับ ที่ผมเห็นเหลือบมาเห็นเมื่อสักครู่นี้นะครับ เชื่อว่าคุณผู้ชมคงจะ รู้สึกเหมือนผมแน่นอนครับ นี่ครับ มีเห็ดครับคุณผู้ชมมีเห็ดเกิดที่ต้นประดู่โอ้ยนี่ โอ้ยมันเกิดได้ไงตั้ง 4-5 ดอกนะครับนี่ โอเคครับคลิปนี้นะครับ ขอจบลงตรงเห็ดนี้แหละนะครับ พบกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ